เอาละครับพบกันในเกมของ Zone four Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาทำการสุ่มตัวนี้เลยสุ่มตู้เนาะก็จะเป็นเหรียญนะครับ ใช้เหรียญในการสุ่มผมใช้ประมาณ หนึ่งพันสิบเจ็ด เหรียญนะครับ อ่ะทีนี้เราก็ลองสุ่มดูเลยนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง เงินผมตอนนี้อยู่ที่ สี่จุดสี่ นะครับ ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเราอ่ะเดี๋ยวเราทำการสุ่มนะครับ เหรียญตัวนี้ดูเนาะว่าจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ จากเงิน สี่จุดสี่ เอ็ม นะครับอ่ะไปลองดูนะอ่ะก็หลังจากที่ผมทำการสุ่มไปนะครับ ก็เหมือนจะได้ประมาณ หกแสนเซนเนาะเนี่ยก็ได้จำนวนเท่านี้แหละครับแล้วถามว่าเปิดเองคุ้มไหมผมรู้สึกว่า rate มันเปิดยากขึ้นนะส่วนตัวผมมองว่ามัน rate มันเปิดขึ้นยากนะครับ อันนี้ก็ลองดูแล้วกันอาจจะแล้วแต่ดวงนะ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันเปิดยากขึ้นนะครับ โอเค คลิปนี้จะมีประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ลองไปดูนะเผื่อใครที่ยังไม่ได้ฉายาแฟนซัตแฟนซัติกนะครับแฟนซัติกตัวนี้ก็อาจจะไปลองดูเนาะเผื่อได้นะครับ เสี่ยงดวงแต่ผมก็ไม่ได้นะ แต่เคยได้อยู่นะครับ เคยได้ซ้ำตอนที่เปิดอันนี้แหละ ก็คือผมฉายาเนี่ยผมทำเองนะ คือทำในดานฮาเลมแหละทำเองนะครับ แต่ว่าเคยเปิดได้จากตู้นี้เหมือนกันนะครับ โอเค คลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ลองไปสุ่มดูแล้วกันเผื่อใครอาจจะดวงดีได้เงินเยอะเนาะเงินเซ็นเยอะนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม